สวัสดีค่ะคุณผู้ชม มาพบกับจิ๊บจุฑาลักษณ์พุทธสารวงศ์กับรายการธรรมะอารี ซึ่งสัปดาห์นี้จิ๊บก็มีปฏิทินธรรมะ พร้อมข่าวสารและกิจกรรมดีๆ จากมูลนิธิบ้านอารีมาฝากกันค่ะ วันพุธที่ 12 มกราคม เวลา 13 นาฬิกาถึงเวลา 20 นาฬิกา แนะนำการเจริญสติแนวหลวงพ่อเทียนจิตตสุโภ โดยพระอาจารย์โกศินทร์ปริปุณโญ จากวัดปลายนา จังหวัดปทุมธานีค่ะ วันพฤหัสบดีที่ 13 มกราคม เวลา 18 นาฬิกา ถึงเวลา 20 นาฬิกา เชิญทุกท่านร่วมฟังการแสดงธรรมที่ศาลาปันนี แสดงธรรมโดย ดร.พระมหาบวรวิทย์ รัตนโชโต วัดบางบำรุ บางพลัด กรุงเทพมหานคร วันศุกร์ที่ 14 มกราคม เวลา 17 นาฬิกา ถึงเวลา 19 นาฬิกา เชิญทุกท่านร่วมฟังการบรรยายธรรมโดย อาจารย์สุธีทุมทอง อาจารย์ผู้สอนพิเศษวิชาพระอภิธรรมปิฎก มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตบาลีศึกษาพุทธโฆษจังหวัดนครปฐม วันอาทิตย์ที่ 16 มกราคม เวลา 9:30 น.ถึงเวลา 17 นาฬิกา แนะนำการเจริญสติแนวหลวงพ่อเทียนจิตตสุโภ โดยพระอาจารย์สุทธิศาสตร์ ปัญญาปฏิโป หลวงพี่โน้ต และพระอาจารย์สันติพงษ์เขมปัญโย หลวงพี่ตุ้ม พระวิปัสสนาจารย์จากวัดป่าสุขโต จังหวัดชัยภูมิ กิจกรรมนี้มีทุกวันอาทิตย์ที่ 3 ของเดือนนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้จิ๊บต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ มาพบกับจิ๊บได้ใหม่ในช่วงธรรมะอารีสัปดาห์หน้าค่ะ สำหรับในช่วงต่อไปของรายการ จะมีเคล็ดลับอะไรดีๆมาฝากคุณผู้ชมที่รักสุขภาพนั้น ต้องคอยติดตามชมกันนะคะ พักกันสักครู่แล้วกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
มูลนิธิบ้านอารี องค์กรสาธารณประโยชน์ บ้านอารี พื้นที่สีขาวใจกลางเมือง กับกิจกรรมทางธรรม และกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์อันหลากหลาย สำหรับทุกเพศทุกวัย อาทิเช่น ห้องสมุดธรรมะบ้านอารี ปฏิทินธรรมบ้านอารี กิจกรรมอาสาอารี อีกทั้งสื่อธรรมะเพื่อเป็นธรรมทาน ไม่ว่าจะเป็นหนังสือ VCD ธรรมะ มีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแผ่หลักธรรมตามหลักพระพุทธ